ที่สำคัญนะครับเธอบอกว่าประทับใจลูกเบ่งดีเหลือเกินนั่นคือความประทับใจเมื่อครั้งเรามาเยี่ยมเยียนเขาก่อน คราวนี้ครับเธอคิดยังไงไม่ทราบครับตัดสินใจ ให้ทุเรียนสาวของเธออายุสามปีสองเดือน แล้วเธอบอกว่าจะไว้ลูก แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงมาเห็นเธอเท่านั้นแหละครับบอกว่า จะไว้เหรอเพราะว่าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยสอนเป็นอย่างเนี้ยสอนให้เป็นลูกอย่างเนี้ย มันจะมีลักษณะคือหนึ่งทุเรียนจะไม่สวยนะผลจะไม่สวยอาจจะเป็นโบ้หรือเข้หรือเขาเรียกว่าทุเรียนกระดูกมันเป็นอย่างไรกันนะเธอถึงมีความมั่นใจประทับใจและกล้าที่จะลุยไปกับทุเรียนสามปีสองเดือนของเธอนะครับป้าคมคายครับตรงนี้นะครับที่ตรงนี้เรามีทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
มีหมอนทองค่ะ หมอนทองแล้วก็ พวงมณีนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
แต่หมอนทองนี้อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
ไอ้สามปีสองเดือน
ครับ
ค่ะ ก็เลยเกิดความความประทับใจตรงที่ว่า มีแต่คนก็บอกว่า ทำไมจะเอาลูกเร็วนักทุไอ้ทุเรียนอายุยังน้อยอยู่เขาไม่กลัวมันตายเลยอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราก็บอกว่าอืมยังไงเราก็ไม่ฟังคือว่าเราอยากท้าพิสูจน์เนาะว่าไออาหารเสริมพืชที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วมันจะดีแค่ไหน เราเราเลยบอกว่า เออ ตัดสินใจก็พ่อบ้านบอกว่า เอาเลยเอาลูกเลยอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวออกลูกมามันก็ตายเอาก็อยากจะรู้อีกเดี๋ยวมันก็ลูกไม่สวยมันก็เป็นแต่แค่มันก็ตกไซส์มันก็เข้ากล่องไม่ได้คุยกันไม่สนใจ เราก็ตัดสินใจมีให้มันมีลูกเลย
ครับ
เออนั่นแหละก็เลยบอกเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีของเราอยู่แล้ว เราก็ว่างี้เนาะ
อืมครับ
เออก็ทีนี้ก็บอกว่าเออ ก็บอกว่า พี่แต่คนผ่านไปผ่านมาเขาว่าเฮ้ยทำไมทุเรียนสวยนะใช้อะไรใช้อะไรทำไม มีลูกแล้วทำไมใบไม่โทรมบอกใช้คู่หูของเรานี่แหละเราบอกงี้ใช้มาหลายปีแล้วก็เลยว่างี้
ครับ
ใครก็จะว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่สนหรอก ตายไม่ตายเดี๋ยวก็รู้ตัดลูกออกแล้วก็รู้เราว่างี้
โอ
นั่นแหละก็เลยแบบ
้
แบบภูมิใจอ่ะประทับใจในคู่หูมหัศจรรย์ของเรามากเลยอ่ะแบบมันดีจริงๆบอกเลยว่ามันดีไม่รู้จะว่ายังไงเนาะคือดีจริงๆอ่ะ
อืม อืม ก็ ครับ
อืม
พรั่งพรูเหลือเกินนะครับเพราะว่าเธอมีความมั่นใจภูมิใจแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ
ไอ้ตรงความมั่นใจนี่แหละครับทำให้เธอกล้าไม่ใช่เสี่ยงนะครับเพราะมันมันมั่นใจแล้วไม่กลัวความเสี่ยงต่อให้เพื่อนบ้านมาบอกใช่ไหมครับว่าระวังนะมันจะเป็นโบ้นะลูกมันจะใหญ่ผิดไซส์ไปถูกไหมครับลงกล่องไม่ได้แล้วก็อาจจะเป็นเข้นะก็คือลูกใหญ่นั่นแหละ
ใช่ ค่ะ ใช่ เราไม่เชื่อ
ครับแล้วเขาบอกว่าอะไรอีกถ้ามันเป็นโบ้เป็นไอ้ไซส์ผิดปกติมันมีอะไรอีกที่
เป็นกระดูก
เออกระดูกนี่มันยังไง
อืม เป็นกระดูกเหมือนกับว่าอีกข้างหนึ่งมันจะมีอยู่สองภู
ครับ
แต่อีกข้างหนึ่งมันจะแบบเป็นเว้าเข้าไปมันไม่มีไม่มีไม่มีเนื้อ เออ
อ๋อคำว่ากระดูกคือไม่มีเนื้อ
ค่ะ
แต่ลูกนี่ใหญ่
ค่ะ
ข้างหนึ่งมีพูอีกข้างหนึ่งไม่มีพู
ค่ะ
ไอ้กระดูกนี่มันเป็นยังไงถึงมันมันมันเขาในอดีตนะคือถ้าทุเรียนสาวอย่างเนี้ยโอกาสเป็นโบ้เป็นเข้เป็นกระดูกเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ต้นก็จะตายด้วย
ต้นก็จะตายต้นก็จะโทรมทีแต่ ของเราเนี่ย ไม่เห็นมันจะโทรมตรงไหนใบแล้วก็เฉียวเต็ม
ครับ
ลูกมันก็ใหญ่หนามันก็สวย
อืม
มองไปไหนมันคือสวยอ่ะ
อืม
เราจะบอกว่าไงอ่ะของของเรามันสวยจริงๆ
น้ำสวยลูกสวย
ใช่ น้ำสวยลูกสวยใครผ่านไปก็บอกว่าอุ้ย
ทรงสวย
ใช้อะไรทำไมมันใหญ่อย่างนี้เราก็มีของดีก็บอกให้ใช้ไม่ยอมใช้กันเราก็ว่างี้เนาะก็มันไม่มีเงินอ้าวจะทำยังไงล่ะก็เลยว่าก็บอกว่างี้นั่นแหละ
อืม ท่านที่เคารพครับความมั่นใจคงไม่ต้องพูดมากดูจากสายตาของท่านที่เห็นในขนาดนี้นะครับว่านี่คือพลังของความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
พลังของความเชื่อมั่นเมื่อคนเราเชื่อมั่นแล้วครับตั้งใจทำนะครับแล้วก็รู้อยู่ว่าความเชื่อมั่นนั้นนะครับมันเป็นความยั่งยืนด้วยเธอก็บอกว่าอย่างไรเสียต้นของเธอก็ไม่ตาย
ค่ะ วันนี้อยากท้าพิสูจน์เลยว่า ได้ดูเลยว่าของเราเนี่ยเรียนเราสามปีสองเดือนเนี่ย มีมีกระดูกไหมอยากให้เดินดูเลยอยากมีไหมไม่มีไม่มี
ครับ
ไม่มีกระดูกไม่มีโบ้เกินไปมีแต่ทรงแบบได้กล่องเข้ากล่องได้ทั้งนั้นเลย
และอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์ยังไงครับ
ก็สองสองร้อยสองร้อยซีซีเราจะใส่ สิบสิบห้าก็ได้ค่ะสิบห้าส่วนมากก็สิบเนาะสิบช้อนเนาะสิบช้อนแล้วก็
สองร้อยลิตร
ค่ะ
สองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตร
ใช่
เราใส่เวอร์แพนนะครับ
บะแพนเอ่อ
แบบผงนั่นไป
โคโตซานสองฝา
สองฝา
และก็ไอ้นั่นสิบ
เวอร์แพนสิบช้อนนะครับ
ค่ะสิบช้อนหรือสิบห้าก็ได้ถ้าเราอยากจะให้มันโตเร็ว
อ๋อ สิบห้าก็ได้ แล้วเราฉีดบำรุงยังไงครับ
เราก็ฉีด
กี่วันครั้ง
เราขีดเจ็ดเจ็ดถึงสิบ
เจ็ดถึงสิบวันครั้ง
ค่ะ ช่วงแรกเราก็จะเจ็ดเจ็ดติดต่อกันหน่อยพอพอมันเริ่มมันเริ่มโตขึ้นแล้วก็ห่างออกมาเหลือสิบเหลือสิบสิบวันพ่นทีก็ได้
อืม
ค่ะ
นี่ก็พ่นมันอย่างนั้นมาโดยตลอดจนถึงวันนี้
ค่ะ
นี่อีกกี่วันจะเก็บผลได้ครับเนี่ย
วันวันที่สิบค่ะ
วันที่สิบ
อืม
ไม่เกินนี้
ก็บอกพ่นแล้วแบบมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมามันโตเร็วมันเบ่งพูอาจารย์
ครับ
แล้วก็บอกคุยกับพ่อบ้านว่าพ่อพ่อเราอ่ะไม่ต้องขีดไอ้ไปใส่ลูกมันเยอะเกินไปนะเราขีดใบก็พอเดี๋ยวมันจะเป่งเกินไปเราบอกอย่างนี้เลยอืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับว่า
ใช่จริง
พอลูกมันมันมันสมบูรณ์อยู่แล้วถูกไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
ไม่ให้มันต้องไปสมบูรณ์ไปกว่านี้ก็ไปบำรุงใบไว้ก่อนเลย
ใช่
กรณีที่มันเขายังเป็นต้นสาวด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าต้นสาวเราก็บำรุงใบดีกว่าด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ให้เขาหาอาหารเพราะตอนนี้อาหารลูกเต็มแล้ว
ค่ะ
ถูกนะครับ
ใช่
ก็ถือว่ามีข้อคิดอะไรครับที่จะเตือนเกษตรกรผู้ที่กำลังมีสามปีอายุกำลังสาวๆอยู่เนี่ยแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเขายังไงครับ
อืม ค่ะเกษตรกรชาวสวนทุกคนนะคะไม่ต้องไปกลัวว่าสับเอ่อทุเรียนเราสามปีกว่าๆเนี่ยจะเอาลูกไม่ได้มันจะตายมันจะอะไรคือ ไม่ต้องไปเชื่อใครค่ะเราเชื่อเชื่อตัวเราเองเราเชื่อผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไม่ต้องมาเชื่อใครทั้งนั้น ก็อย่างที่เห็นเนี่ยดิฉันไม่ไม่เชื่อใคร
ครับ
พอผลผลิตออกมามันก็ได้สมบูรณ์ มันก็จะได้ใบสวย เอ่อหนามสวย ภูสวย ไม่มีตะเข้เหมือนอย่างที่เขาพูดเลยเนาะ
อืมต้นก็ไม่โทรมด้วย
อืม ไม่โทรม
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ตอนนี้คาดการเรามีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
คาดการทั้งหมดมีสามร้อยต้นค่ะ
สามร้อยต้น
ค่ะ
เรากะว่าเนี่ยทุเรียนสาวเหล่านี้ถูกไหมครับเอาทุเรียนสาวนี่มีกี่ต้น
ค่ะ แล้วสาวมีก็ประมาณ สองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
ค่ะ
ปีนี้เรา เริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าสตาร์ทด้วยสักกี่ตันกันเนี่ย เรานับทุกวันเนี่ย
ตอนนี้นับนับนับได้กี่ลูกแล้ว
นับได้กี่ลูกนะ
ที่สวยๆอ่ะ
อ่าพันลูกค่ะ
พันลูก
พันลูก
เออ
โอ้
อืม
ทุเรียนสาวได้พันลูกก็ไปคิดกันเองนะครับเดี๋ยวดูตามภาพที่ท่านเห็นก็แล้วกันว่านี่คือความมั่นใจของป้าคมคายพี่คมคายหรือป้าคายของเราเนี่ยนะครับว่าท่านมั่นใจในอดีตตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วเธอก็มีความเชื่อมั่น
เชื่อค่ะ
พลังแห่งความเชื่อมั่นนี่นะครับก็บ่งบอกว่าเธอนั้นเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็ประทับใจผลิตภัณฑ์โดยตลอดใครจะว่าอย่างไรจะมารั้งเธออย่างไรเธอสะบัดขาหลุดทุกที่ครับ
ไม่สน <laughs> ใช่ค่ะ
จะมายึดมาดึงอย่างไรก็ไม่มีผลอะไร
เพราะเรามั่นใจเรา ใจเราคือใจเรา ใจเราไม่ต้องไปเชื่อใคร เราเชื่อใจเราค่ะ
ครับ
เราเชื่อว่าของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ผ่านมา มันดีแล้วมันยังไงมันก็ต้องดี มันจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ดี มันต้องดี
โอ้โห
เรามั่นใจค่ะ
ครับ
เต็มร้อย
เนี่ยครับมั่นใจย้ำถึง สามสี่ รอบแปลว่ามั่นใจเหลือเกินเหลือกำลังของความมั่นใจ
<laughs> ค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรถึงความเชื่อมั่นแบบที่ป้าคมคายเขามีความเชื่อมั่นนี่ครับ
ครับก็อยากจะฝากเรียนนะครับว่า วันนี้นะครับเราทำสวนนะครับเราปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับนะ ผมเชื่อว่า ถ้าเราเปิดใจลองมารับรับรู้เรื่องราวของผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องของตัวคู่หูมหัศจรรย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ามันสามารถจะตอบโจทย์ได้นะครับเพราะว่าอย่างสวนของพี่คมคายเนี่ยนะครับ ได้ใช้มาแล้ว ตั้งแต่เริ่มทุเรียนก็คือสามปีนี้นะครับนะตั้งแต่เริ่มปีเริ่มตั้งแต่ปีแรกมานะครับนะ
ค่ะเข้าสามปี
ก็เห็นผมเห็นพัฒนาการมันแตกต่างเรื่อยมาเช่นนะครับต้นก็โตวันโตคืนนะครับความสมบูรณ์ก็มีข้อสำคัญคือต้นไม่ค่อยป่วยนะครับข้อนี้ข้อดีนะครับเราสามารถฉีดเอามาฉีดที่ใบได้ฉีดที่ลูกได้นะฉีดลงดินได้นะครับนะในการ
ใช่ค่ะ
ช่วยให้เรื่องของอัตราการสูญเสียเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ก็อยากจะฝากว่าถ้าใครอยากจะลองใช้ไม่ยากครับนะลองติดต่อที่ตัวแทนทั่วๆไปได้เลยนะครับนะโดยเฉพาะถ้าซื้อจะเป็นโปรโมชั่นเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็คือจะประหยัดนะลดต้นทุนและอย่างคือเราจะลดไปได้หลายตัวครับอาจารย์
ครับ
นะครับ
หญิงเกษตรใช้หรือยัง
ใช่ค่ะ
อย่างทุเรียนสาวอย่างเงี้ยเราใช้หญิงเกษตรยังไงครับ
สองกิโลค่ะสองกิโลต่อต้น
เดือนละกี่ครั้ง
ท้ายสิบหกวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สิบหกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหนี่
ไม่ว่าเดือนสองครั้งอ่ะ
เดือนละสองครั้ง
ค่ะ
ครั้งละสองกิโล
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับเทคนิคเหล่านี้นำไปใช้ได้ ในวันนี้สวนทุเรียนของป้าคมคายนะครับอายุสามปีสองเดือนกว่าๆใกล้เก็บผลผลิตนี้ เธอย้ำซ้ำนะครับแล้วก็เตือนพี่น้องเกษตรกรว่าเธอมีความมั่นใจเธอมีความเชื่อมั่นเธอมีความประทับใจสิ่งใดๆก็มาล้างเธอไม่ได้เธอตัดสินใจแล้วว่าจะใช้คู่หูประกอบด้วยหญิงเกษตรเพื่อการบำรุงดูแลรักษาทุเรียนสาวให้เขาสอนให้เป็นให้รู้จักออกลูก
ค่ะ
เธอมีความเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ของเธอปีนี้ออกมาเป็นพันลูกแน่นอนและก็สมบูรณ์พูนสุขอย่างนี้นี่แหละครับเกษตรกรยุคใหม่ถ้าเชื่อมั่นมั่นใจประทับใจท่านจงยืนหยัดครับว่าท่านคือนักการเกษตรตัวจริงและวันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งครับที่เรียกกันว่าใช้กับทุเรียนสาวแล้วประสบความสำเร็จวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาได้ให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนพ้องพี่น้องด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังติดตามเพื่อคุณค่าของผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนจะเดินทางไปทุกที่เพื่อตรวจสอบว่าท่านนั้นใช้จริงแล้วมันลดต้นทุนใช้จริง